สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาวัดโบสถ์ สามโคกปทุมธานีนะคะ ทุกคน บางกระบือสามโคกปทุมธานี มาไหว้หลวงพ่อโสธรกันนะคะ ทุกคน เข้าไปไหว้ หลวงพ่อทันใจ ไปไหว้หลวงพ่อทันใจกัน ใช่ค่ะ หลวงพ่อทันใจใครขออะไรขอนะคะ นี่ คำอธิษฐาน หลวงพ่ออ่าเขาเรียกว่าอะไร ที่นี่มีทำบุญสังฆทานด้วยนะคะทุกคน วัดวันนี้สวยมาก วัดโบสถ์นี้ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เจ้าพระยาจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่ฝั่งนี้ วัดโบสถ์ นี่ศาลา มณฑปหลวงพ่อพุทธโสธร สีเขียวสวย สีเขียวสวยนะคะนี่ ไปไหว้หลวงพ่อโสธร ดูวันเวลาก่อนนะที่เขาเปิดนะคะ
ได้หลวงพ่อโต
ไปหลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตใหญ่ที่สุด
องค์ใหญ่ ไปไหว้หลวงพ่อโต
แต่ถ้าวันแต่ถ้าวันเสาร์ที่คนจะมาเยอะมาก
อันนี้หลวงพ่อโสธร โอ้โห สูงมากเลยนะ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่ โอ้โห สวย ที่วัดโบสถ์ปทุมธานีนะคะ ไปหลวงพ่อ โต อยู่ใกล้ๆกันค่ะทุกคน วัดเดียวกันนะ ใครที่ยังไม่เคยมาลองมาไหว้ดูนะคะทุกคน ก็ไม่ต้องไปถึง วัดหลวงพ่อโสธรเนาะ อันนี้ก็คือโบสถ์ โบสถ์สวยมากเลย ร่มเย็นมากติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ มีพระประจำวันด้วย พระประจำวันเกิด ที่นี่มีทุกอย่างนะทุกคนนะ เติมน้ำมันตะเกียงทำบุญลงศพมีหมดเลย อ่า อันนี้คือ
ข้างใน
เออเดี๋ยวค่อยมาตรงนี้แล้วกัน นี่ นี่สวย สวยมากเลยนะ
วัดโบสถ์
วัดโบสถ์สามโคกปทุม ใหญ่กว้างขวางมากวัด เย็นเย็นลมเย็นมาก
ถ้าเดินเมื่อยก็มีที่นวดบอกไง ถ้าเดินเมื่อยก็มีที่นวด
มาอยู่ได้ทั้งวันมีทุกอย่างให้ครบหมดเลยทุกคนนี่ มีเก้าอี้นวดเท้าด้วย
ถ้าเมื่อยก็มีที่นวด
ค่ะท้าวเวสสุวรรณนะคะ ตรงนี้มีโซนท้าวเวสสุวรรณอยู่ในร่ม อยู่ในร่มเลยนะคะทุกคนนี่ ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะ มีทุกอย่างที่นี่ ใครจะจุดธูปขอเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีนะ ไฟสถิต มันก็จะมีเป็นตลาดเสาร์อาทิตย์จะของเยอะมาก ของกินของใช้เยอะแยะ อกล่องสามสิบห้าบาท โอ้ยถูกกว่าพี่เจน
ไหนบอกว่า
นู่น ดอกไม้สี่สิบ มะม่วงอะไรนะ อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงอีกแล้ว
โอ้นี่นะดอกไม้มัน
อืม ทำไมมันเป็นสีเหลืองอะ มีของขายเยอะแยะเลย
แล้วมะนาวจ้าผักสดๆเลยพี่
ผักแมวเหรอ
ผักแมวผัดน้ำมันหอยจ้าอร่อยเลยจ้ะสามอย่างห้าสิบรวมได้นะพริกเผ็ดหอมอร่อยนะ
โอ้พริก พริกลูกใหญ่
ผักแมวไม่เอาเหรอพี่เจน
ไม่เอา
กินใบเตยก็อร่อย
โอ้โห
โอ้ยผักกาดดอง น่ากิน
โอ้โห ปลาตะเพียนปลาส้มปลานิลค่ะ ปลาย่างปลาป่น
กุ้งจ่อม
กุ้งจ่อม ตะโก้ กุ้งจ่อม ปลาจ่อม
วันนี้มันเป็นวันธรรมดา มันก็เลยไม่ค่อยมีของขาย
ตรงนี้ที่เราเข้ามาเนี่ย
อืม มีก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวให้ค่ะ